สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อยากจะถามบาบอว่า สามีนี่นะครับมีสิทธิ์ที่จะทำโทษภรรยาได้ขอบเขตนั้นขนาดไหนถ้าหากว่านางนั้นทรยศต่อสามีแล้วก็ศาสนาอนุญาตให้ทำโทษหรือไม่ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะเป็นคำถามที่มีประโยชน์มากๆพี่น้องสามีนี้เนาะทำโทษภรรยาได้พันพรือมังไม่รู้ว่าภรรยาทำโทษสามีอยู่ไหมดินะเอาตะตามหลักการชาโรเลยพี่น้องอนุญาตให้สามีทำโทษภรรยาได้เมื่อภรรยานูชูซไม่ต่ออาจต่อสามีด้วยกฎขั้นพื้นฐานหนึ่งก็คือไม่พูดคุยด้วยพอทำโทษปะนั้นเมียว่าบายตุบไม่รำคาญเกนั้นไม่เล่ง <laughs> เซ็ตจ่ายไม่ได้ข้อที่หนึ่งสองไม่นอนเคสามีไม่นอนเคร่มสามีไปนอนในห้องโถงดูนะไม่ค่านอนรวมห้องกับภรรยาแล้วภรรยาว่าบายไม่บังอึดอัดไปนอนตรงโน้นเสร็จพี่น้องทำโทษขั้นที่สองไม่ได้ผลสามตีพี่น้องตีเขียนได้ภรรยาดื้อสามีเขียนได้เขียนกับอะไรพาข้าวมาพี่น้องนะเบาๆนั่นแหละตีบ เมียว่าไม่ซาเลยเอาเลยตะบังเสร็จพี่น้องนะหมายความว่าสามสี่ขั้นตอนลงโทษอิหมัมนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาบอกว่าถ้าลงโทษแล้วมันไม่ได้ผลลอยและไม่ตรงแล้วนะไม่ใช่เอาจนกระทั่งวันลงไว้สะโพกแตกตาฟกช้ำดำเขียวลงโทษด้วยโซกด้วยมัดปะนี่ไม่ใช่เลยฮะอันนั้นอิสลามก็ห้ามพี่น้องผิดทางกฎหมายบ้านเมืองเลยครับผิดทางกฎหมายชะรอประมาณนั้นเมื่อไม่สามารถที่จะลงโทษภรรยาได้ก็ยอมรับในชะตากรรมของตัวเองเนาะคู่ของเราอัลลอฮ์ตักดีมาให้แล้วพลัมพือแล้วพี่น้องพลัมไปถามวิธีทางเหมือนนบีว่านั่นแหละนะเราไม่ชอบด้านนั้นกะรอดียามินฮาอาคอรนะด้านที่ภรรยาเรามีสิ่งที่ดีๆแต่เราเรโดชอบในด้านนั้นเสียแล้วสรุปว่าบทลงโทษนี้ประมาณนั้นเพราะนบีบอกว่าถ้าเลือกกว่านั้นกะซัรตาฮาที่ว่านั่นแหละเนาะกระดูกกระตงหักน่าจะต้องเป็นการแตกแยกเป็นการตอลากเป็นการหย่าร้างอิสลามไม่ได้ส่งเสริมให้ถึงกันกับตองให้ตอลากหย่าร้างไม่ได้ส่งเสริมให้ดัดซี่โครงจนกระทั่งให้มันแตกหักหรือเกิดการหย่าร้างนะเอาเพียงประมาณว่า ดัดเท่าที่ดัดได้นะทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือ ระบบระเบียบการลงโทษต่อภรรยา แต่ขณะเดียวกันพี่น้องครับฝั่งภรรยานี้อย่าลืมว่าคืนหนึ่งที่เรานอน โดยสามีไม่เรโดเนี่ย นอนในสภาพที่มาลาอิกัตละนัดและสาปแช่ง ที่วันที่สามีไม่พูดด้วย3 วันสามีไม่พูดเมียว่าบายตัวแกนั้นมันไม่แรงจานไม่บิวเอาเลย แต่สามีไม่แรงนั้นพี่น้องเพราะสามีคึงสามีโกรธ3 วันนั้นเราว่ากลับไปลานหนึ่งเราอ่านกุรอานไล่ใบ เราถือบวชเราละหมาดสุนัต เราทำอิบาดัตทุกๆประการ ในสภาพที่สามีไม่เรโดพึงพอใจนั้นพี่น้องสามีโกรธนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับอามาลันของเราทั้งหมด อัลลอฮฺไม่ตอบรับ อัลลอฮฺไม่รับ ไม่รับแล้วมีน้ำซ้ำ3 วันที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสภาพที่ทุกละนัดทราบเชงจากเล่าบรรดามาลาอิกัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดทั้ง3 วัน คุ้มกันไหมพี่น้องสามีลงโทษด้วยการไม่พูดคุยเราว่าบายใจไม่รำคาญเรายอมเหลกหรือกับอิบาดัตที่เราทำซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ผลบุญตอบแทนเลย ผมคิดเลยว่าพี่น้องคงคิดเหมือนผมไม่คุ้มทุนพี่น้องเนาะ พอสามีไม่เลี้ยงด้วยดูมายังเราดูทวนไม่ราบบวชเราทวนไม่ราบอ่านกุรอานทวนไม่ราบทำปือละพี่น้องไปโง่สักอีกเลยฮะในบางมาตาดีนี้ อาชาเย็นเท่เลยว่าไปเลยเนาะ เอาใจสักอีกนะเพื่ออะไรเพื่ออิบาดัตของเราให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตริโมเลยครับตอบรับเนาะวัลลอฮุอาลัม ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์